สวัสดีค่ะ ช่อง Anchana ที่ดินระยองนะคะ วันนี้เรามีที่ดินแปลงสวยนะคะ มานำเสนอ แปลงนี้น่าสนใจมากๆเลย เพราะว่าอยู่ใกล้กับตัวเมืองระยองนะคะ อยู่ที่ตำบลบ้านเพ อำเภอเมืองระยอง ใกล้ถนนสุขุมวิท ห้าร้อย เมตรนะคะ ห่าง irpc นะคะ ประมาณ สิบสอง กิโล ค่ะ ไปดูภาพมุมสูงกันนะคะ นี่นะคะ ภาพมุมสูงเราจะเห็นได้ว่าด้านหน้าแปลงที่ดินของเราเป็นวิวภูเขานะคะ พื้นที่เป็นที่ราบ ถนนที่เห็นเข้ามาเป็นคอนกรีตมาแล้วครึ่งหนึ่งนะคะ ระยะทาง ห้าร้อย เมตร ถึงสุขุมวิทนะคะ สถานที่ใกล้เคียงกับที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็มีปั๊มน้ำมันปตทนะคะ บ้านเพ ตลาดนัดบ้านเพนะคะ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ สวนอาหารตำนานป่านะคะ ห่าง irpc นะคะ สิบสอง กิโลเมตร สำหรับท่านที่ต้องการจะสร้างบ้านใกล้สถานที่ทำงานนะคะ หรือเจ้าของกิจการจะสร้างบ้านจัดสรรก็ได้นะคะ การเดินทางนะคะ ถนนเส้นนี้นะคะ เพิ่งแยกเข้ามาจากสุขุมวิท เข้าไปประมาณ ห้าร้อย เมตร ก็ถึงที่ดินนะคะ เป็นคอนกรีต สามร้อย เมตร แล้วก็เป็นถนนลูกรังอีก สองร้อย เมตรนะคะ ตรงนี้คือแปลงที่ดินนะคะ เป็นพื้นที่ราบเสมอกันนะคะ ทั้งแปลง สำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทร เพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ